ทีนี้ก็มาดูนะครับ ผมทำการเอาหม้อกระทะไฟฟ้ามา test นะครับ ว่า โหลดระหว่างตู้เชื่อมกับหม้อกระทะการไฟฟ้านั้น ไม่ใช่หม้อกระทะการไฟฟ้าไม่ใช่นะครับ โหลดระหว่างตู้เชื่อมกับ หม้อกระทะไฟฟ้านั้น การกินกระแสอะไรมันต่างกันไหมนะครับ แล้ว V ทุกอย่างมันนิ่งไหม ตัวนี้ตามสเปคมันบอกว่า 1,700 วัตต์นะครับ ก็จะทำให้ดูนะครับเปิดเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมว่า hi-volt ปกติเนี่ย เวลาที่ไม่มี PFC มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมว่าโหลดที่ประมาณ 8 แอมป์เนี่ยตกมา 192 V ทั้งที่ ตอนไม่ได้เปิดนะครับ เห็นไหมยังอยู่ 216 นี่ก็คือผมจะยกตัวอย่างให้ว่า ทำไมมี PFC มันถึงดีกว่านะครับ ก็เปิด ตัวนี้ขึ้นก็ยังปกตินะครับ ตัวนี้คือคลื่นขาออกนะครับ กิน8แอมป์นะครับ แอมป์อยู่ตรงนั้นนะครับ ตัวสุดท้าย อันนี้ VDC นะครับ ที่ผ่านตัว ไดโอดบิดมาแล้วนะครับ ตัวนี้ V ขาออก ตัวนี้คลื่นขาออกนะครับ ให้เราดูนะครับ ถามว่าหม้อ เดือดนะครับ เห็นไหมนะครับ ก็คือที่ผม test ให้ดูเนี่ย ผม test จากไฟบ้านนะครับ test จากไฟบ้านให้เลย แล้วก็ CPU ที่ผมใช้ ขับนะครับ เป็นคนไทยเขียนนะครับ ก็คือเฟซของพี่ PP Satellite นะครับ หรือว่า PP Electronic นะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ แกจะขาย CPU นะครับ ตัวหนึ่ง250 บาท รวมส่งนะครับ เฉพาะ CPU ที่อัดโปรแกรมมาเรียบร้อยนะครับ เราสามารถเอามาทำเลย วงจรแจกก็แจกด้วยว่า CPU ต่อแบบนี้แหละ นะครับ ต่อแบบนี้วงจรตามนี้ ส่วนพวกภาคโปรเทคการออกแบบรอบข้างของ CPU นั้น ซึ่งต้องทำเองนะครับ เขาจะให้มาเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องโปรแกรมก็ยากพอสมควรนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดรุ่นน้องของบอร์ดใหญ่ที่กำลังจะมานะครับ ผมก็เลย test บอร์ดเล็กให้ดูก่อนว่า run ขนาดนี้เนี่ยโอเคลากตู้เชื่อมได้ ถ้าบอร์ดใหญ่เนี่ย ดูเลยครับว่า มันจะขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ test ให้ดูนะครับหม้อเดือดนะครับ โอเคนะครับผมครับสวัสดีครับ